เปิดไฟด้วย ครับสวัสดีทุกท่านเลยฮะสวัสดีใครที่อยู่เข้าอยู่ข้างนอกครับก็เข้ามาในช่องของพี่พนัดได้เลยฮะครับ มาพูดคุยกันได้ฮะพี่พนัดอยู่ซอยพัฒนาการยี่สิบเขตสวนหลวงฮะ กรุงเทพครับบ้านเกิดอยู่สุรินทร์ครับ ใครอยู่ต่างจังหวัดอยู่ที่ไหนตอนนี้เช็คสัญญาณให้หน่อยว่าสัญญาณต่างจังหวัดชัดไหมครับ <coughs> แวะทักทายกับพี่พนัดได้ครับเนาะแวะมาพูดคุยกันได้และเข้ามาในช่องเล็กก็ได้ครับมาพูดคุยกันพี่พนัดก็อยู่ในแบรนด์แม่มดออนไลน์ครับอยู่ในแบรนด์แม่มดออนไลน์ ก็เป็นอะไรที่นครพนมชัดโอ้สุดยอดเลยฮะหกร้อยเจ็ดร้อยกิโลเลยอย่างชัดนี่คือการทำออนไลน์เป็นอะไรที่แบบอยู่ที่ไหนเราก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้ครับเนาะ ครับ เด็กราชบุรีค่ะเด็กราชราชเวียนก็มามาเคาะใจเคาะจอให้กับพี่พนัดครับเนาะเกษียณก่อนเดี๋ยวก็จะเดินเที่ยวทั่วจังหวัดเลยฮะครับเกษียณก่อนช่วงนี้เราหาเงินก่อนค่ะช่วงนี้นะอก <coughs> เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้เราก็ต้องหาเงินเก็บไว้เกษียณไว้ใช้ตอนแก่เอาไว้ใช้ตอนแก่พี่พนัดเองเข้ามาอยู่ในออนไลน์เนี่ยก็เก็บไว้ใช้ตอนแก่ครับเนาะเราตอนแก่แล้วเนี่ยเราไม่มีไม่สามารถที่จะให้ลูกๆเขาเลี้ยงเราได้อะครับ <coughs> เรา พอที่จะหาเงินตัวเองได้หา อาชีพตัวเองได้เก็บไว้เกษียณก็เราก็มาหากันครับบนโลกออนไลน์นี่แหละฮะครับบนโลกออนไลน์ยิ่งอยู่ในแบรนด์แม่มดออนไลน์ด้วยนี่โอ้โหสุดยอดเราใช้แอปพลิเคชันในการทำงานนั่นเองครับง่ายในการทำงานง่ายในการที่เราจะทำออนไลน์ครับทุกสิ่งทุกอย่างเราใช้แอปเราไม่ต้องไปแพ็คของเนาะเราไม่ต้องไปแพ็คของเลยฮะครับเรานั่งอยู่ที่บ้านเนี่ยเราก็สามารถที่จะลิงก์ที่อยู่ของลูกค้าไปให้ที่บริษัทบริษัทเป็นคนจัดการเรื่องส่งของนั่นเองมีทั้งเก็บปลายทางมีทั้งโอนเงินเราก็สามารถทำได้หมดเลยครับเนี่ยแอปต่างๆก็อยู่ในมือถือของเราครับโอ้เป็นอะไรที่มันทันสมัยจริงๆฮะพี่พนัดเองก็โชคดีฮะโชคดีที่เข้ามาอยู่ในแบรนด์แม่มดออนไลน์ครับเป็นอะไรที่เราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะมาอยู่บนโลกออนไลน์ครับ ไม่เคยคิดฮะครับเราคิดว่าเราทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเราก็คงจะ เกษียณแล้วก็คงจะกลับไปอยู่ต่างจังหวัดนั่นเองครับแต่ผลสุดท้ายแล้วทำให้เรามองเห็นโอกาสตรงนี้เพราะโลกมันเปลี่ยนแล้วฮะเราต้องเปลี่ยนตามโลกนั่นเองครับคนที่ขยันเท่านั้นฮะคนที่ใฝ่รู้เท่านั้นฮะจึงจะสำเร็จครับเนาะโลกมาใหม่ๆเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้ตามโลกที่ให้ให้มันทันโลกนั่นเองครับนี่เป็นอะไรที่พี่พนัดมาถูกที่แล้วฮะแล้วก็อยากจะให้ทุกท่านฮะเข้ามาอยู่ในแบรนด์แม่มดออนไลน์เข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์ด้วยกันครับนี่แหละเราต้องเรียนรู้ก่อนค่ะก่อนที่เราจะสำเร็จนั่นเองครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องเรียนรู้ฮะเรียนรู้ไม่มีการสิ้นสุดเราเรียนไปเรื่อยๆ เรียนไปครับทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะบางคนเนี่ยเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทแล้วเนี่ย ก็ยังเอาตัวไม่รอดก็มี <laughs> เชื่อพี่พนัสไหมล่ะเออนี่แหละฮะเราใน ในการทำธุรกิจอะไรต่างๆอยู่ใน ภายนอกเนี่ยมันจะต่างกันฮะจะต่างกันกับคนที่เรียนร่ำเรียนมาบางคนเนี่ยเรียน เรียน ตามหลักสูตรมาทุกอย่างแต่ผลสุดท้ายมากลับมาทำงานก็ไม่ได้ทำงานเหมือนที่เราเรียนมาก็มีฮะเยอะแยะไปครับเนาะครับนี่แหละเราเรียนด้วยประสบการณ์ของเราดีกว่าเราเอาประสบการณ์ของเรามาใช้ครับมาใช้แล้วก็ ทุกอย่างฮะธุรกิจเนี่ยมันต้องใช้ประสบการณ์ฮะ ทำธุรกิจทุกอย่างมันต้องใช้ประสบการณ์ในการทำงานนั่นเองครับ ถ้าเรา ไม่มีประสบการณ์เนี่ยเราจบมาใหม่ๆเขาก็ตีค่าแรงเราไม่เกิน ค่าแรงขั้นต่ำแค่นั้นเองครับนี่แหละฮะมันเป็นอะไรที่เราเรียนได้แต่เราหาความรู้มาได้แต่ประสบการณ์เป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากฮะเรา เราแก้ปัญหาได้ทุกอย่างแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องฮะคือประสบการณ์ของเราเนี่ยฮะกับ ก็อยากจะให้พี่ๆน้องๆที่จบมาใหม่ครับเข้ามาอยู่ในออนไลน์แล้วก็ <coughs> เข้ามาอยู่เป็นส่วนร่วมในแบรนด์แม่มดออนไลน์ของเราครับเพราะว่าการทำออนไลน์ทุกวันนี้มันไม่เหมือนสมัยแต่ก่อนน่ะต่างคนต่างทำต่างคนต่างที่ผลิตสินค้ามาทำกัน <coughs> ทุกวันนี้ต้องใช้ <coughs> พลังทีมอ่ะ จึงจะสำเร็จครับถ้าเราไม่ไม่มีพลังทีมถ้าเราไม่ ไม่มีองค์กรถ้าเราไม่มีแอปพลิเคชันอะไรต่างๆเข้ามาเราก็ไม่สามารถที่จะมาทำครับเพราะโลกมันเปลี่ยนตอนนี้เราต้องเข้ามาเข้ามาอยู่ในพลังทีมด้วยกันครับเพื่อที่จะสำเร็จนั่นเองครับเนาะ